สวัสดีครับผมโอ้โหมาเจอเจอตอนฝนตก แฉะเปียก
เปียก
วันนี้แต่งตัวหล่อเด้อวันนี้เนี่ยสุดสีฟ้า แต่งตัว
มา มามามาวันนี้ก็เมื่อวานก็ไม่ได้มา
อืม
เมื่อวานก่อนก็ไม่ได้มาผมไม่ได้มาสองวันสามวัน
เสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมากเลยเนาะ
เยอะเยอะครับ
เยอะตั้งแต่เช้าเลย
รู้สึกว่าว่าเยอะ
เนี่ยครับ ครับ ลุงนิรนามฝันแม่นและก็มีเซนส์กับหลักกิโลมานานแล้วตั้งแต่โอ้ตั้งแต่สมัยอยู่นู่นจนอยู่นี่
อยู่กับถนนครับถนน
ตาเซไปฝันบ่อยเข้าบ่อย
ครับ
แกก็ไปเข้าฝันอย่างเขาเนี่ย
ครับแกแกไม่ไปหรอกแต่แค่แนะนำเล็กๆน้อยๆแกว่าเอา
แกว่าจังไหน
เลขตัวเก่านะลูกเด้อแกก็บอก
ยังเน้นตัวเก่าอยู่เลย
เล่นตัวเก่าห้าศูนย์ห้าศูนย์
ฮะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
กับเก้าศูนย์
ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
ครับ
อืม
ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์แกบอก
แกไปบอกเลยบอกว่ายังไงมัน
ครับครับเป็นแนะนำชี้ชี้เอาให้ผมชี้ให้พี่น้องดู
ให้ชี้พี่น้องดูอ๋อ
ชี้แล้วเมื่อเช้าผมก็ชี้บอกเขาละ
ชี้บอก ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์ มันจะมาอีกบ่ห้าศูนย์นี่
มันมันไม่แน่นะครับห้าศูนย์
อืม
พอห้าศูนย์ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
ครับ มีห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
ตาจันหรือตาเซที่ไปส่วนใหญ่
ตาเชตาเซครับตาเซ
ตาเซอ๋อแล้วเพื่อนมาบอกไม่ดีใจไม่ได้ศาลได้ทำศาลให้แล้วอะไรเงี้ย
โอ้ดีใจแกดีใจ
แกดีใจมาก
แกดีใจมาก ไม่ใช่ว่าแกไม่ดีใจแกดีใจ
แกดีใจ
ครับ
บางครั้งแทบจะน้ำตาไหลนะแกดีใจเนาะ
ครับครับครับแกดีใจมากๆที่แกได้ศาลมาที่ลูกหลาน
อืม
มาสร้างศาลให้แก
ครับ
มาสร้างศาลมาอะไรให้แกเรื่อยๆแกก็ดีใจเรียกว่าแกก็ดีใจ
แล้ว รู้สึกยังไงแกรู้สึกยังไงว่าเอ๊ะทุบศาลแล้วเลขก็ออกมาเกือบครบทุกตัวจริงๆนะเนี่ยเหลือแค่เหลือสุดท้ายสุดก็คือเหลือหกตัวนั่นเนี่ยที่เหลือ
ครับผม
แกจะให้ออกทั้งหมดเลยบ่เนี่ย
จะแกจะให้ออกทั้งหมด
อืม
จะไม่ให้เหลือออกหน้าออกหลังออกหน้าออกหลังอย่างนั้นล่ะ
เละออกซ้ำอีกก็ได้
ซ้ำอีกก็ได้
แต่ให้เจ็ดงวด
ครับจะให้เจ็ดงวด
กี่งวดแล้วเนี่ย กี่กี่งวดแล้ว
ได้ สามหรือสี่แล้วเนี่ย
ตั้งแต่ทุบมาน่าจะสี่งวดแล้ว
สี่งวดเนี่ย
สี่งวดแล้ว
ครับเหลือสาม
เหลือสามอืม
สี่สี่งวดนี่ครับ
ครับ
งวดงวดที่สี่งวดนี่
อืม งวดที่สี่งวดนี้
ครับ
ครับ งวดที่สี่งวดนี้
ครับ
เหลืออีกสามงวด
ให้สามงวด
แต่ว่านะให้ตลอดแน่นอนนะ
ให้ให้ตลอดแกแกแกก็พูดอย่างนั้น
ครับ
ให้พี่น้องถ้า ถ้าถูกก็แกว่าก็จะลืมที่แกบอกเด้อแกก็บอกไว้อยู่ ที่แกต้องการ
ตรงไหนที่แกต้องการ
การพวกแหพวก พวกห้องพวกอะไร แล้วก็ จอบเสียม
เออจอบเสียมคลอง
ครับ ของที่ใส่ปลาครับ
คลองคลองที่ใส่ปลาเนี่ย
ครับครับ
อ๋อ
อย่าลืมอย่าลืมแกบอกว่าอย่าลืมใครถูกก็ มาเส้นไหว้แก
อืมจอบกับเสียมแล้วก็ที่ใส่ปลา
ที่ใส่ปลา
เอามองมาด้วยได้ไหม
เอาแกแกไม่เอาหรอกแกจะเอาแค่แห
อ๋อ
เอาแหเอาข้องแล้วก็เอา
อืมเพราะเป็นที่ทำมากินเกตั้งดั้งเดิมแบบนี้เนาะคนคนเฒ่า
ที่ครับ คนโบราณ
คนโบราณ
ครับคนโบราณ
อืม
ถ้าแกก็ยัง ยังยังอยู่กับร้อยกว่าปีแล้วเนาะ
โอ้โหนานมากเลย
อืมถ้าแกอยู่ก็ตั้งประมาณร้อยกว่าปีขนาดลูกๆหลานๆผมมีลูกเป็นหลานเป็นเขยผมก็ยังหกสิบกว่าแล้ว
ไม่ หกสิบกว่าแล้วเนาะ คุณลุงอายุกี่ปีแล้วตอนนี้นะ
หกสิบสาม
หกสิบสาม อ๋อหกสิบสามเขาเรียกงามกันเด้อหกสามเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเขาเน้นจริงๆก็อย่าลืม ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
กับ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์มาอีกแน่นอนเลย
ครับครับ
มั่นใจไม่ศูนย์มาเนี่ย
ผมมั่นใจ ผมมั่นใจอยู่ครับ
อืม มั่นใจศูนย์
ครับผม
อืม เพราะว่า
เรื่อยๆเรื่อยๆ
วันที่สิบสองนี้ก็
เขาจะมาขึ้นศาล
ขึ้นศาลวันที่สิบสอง
ครับวัน ที่สิบสองแล้วก็วันที่สิบเอ็ดก็เอา พวกผมพวกอะไรพวกเอามาวัวควายเอาไปเก็บไว้ทยอยทยอยเก็บไป
ทยอยเก็บไว้อันไหนเสียก็ทิ้งไว้ก่อนกองไว้ก่อน
ไม่หรอกครับไปไปกองที่เดียวหมดเลย
ไปกองไว้ทีเดียวเลย
ก็ครับกองกองไว้
อ๋อ
กองกองกองหมดเลย ไปกองให้แก่กลับคืนไม่เอาไปทิ้งไม่ไปเอาอะไร
อืมก็ว่า
ไม่ทิ้งไม่อะไร
เพราะของ เอฟ ซี อุตส่าห์ซื้อมาเนาะ
ครับกับของเป็นของ เอฟ ซี เป็นของที่เขาซื้อมา
อธิษฐานจิตเรียบร้อยซื้อมามาถวายมา
ครับครับ ครับ ครับ
ก็ใช้คำบางทีอาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็จะว่ากัน
ครับ
ถ้าเป็นเทพก็ถวายได้นะครับแต่เราไม่รู้ว่าท่านเป็นเทพหรือเป็นเทวดาเนาะ
ครับ
อืมก็บางทีเทพเทวดาเขาก็อยู่ด้วยกับเราแล้วเนี่ย
ครับผมครับ
อยู่ด้วยกันแหละนะ
ไม่ไปไหนแล้วครับไม่ไปไหน
อืมถวายหรือมา เส้นไหว้
เช่นว่าทุกอย่าง
อืม ครับวันนั้นก็จะมีคนมาเยอะ
ครับคนวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองมาเยอะแม้ตั้งแต่ทุกวันยังมี
นิมนต์พระ เยอะ
มาเยอะกันครับแม้กับฝนตก
และ
รถ อะไรก็ยัง
เต็มเลย
เต็มเลยครับ
อืมที่จอดรถอะไรพร้อมไหมวันที่
ถ้าฝนไม่ตกมันก็พร้อมอยู่ครับกลัวแต่ฝนจะตก
อืมก็
แค่นั้นเองไม่กลัวอะไรกลัวฝนตกมันลื่นอย่างนี้แหละครับที่พี่น้องเห็น
อืมตัวนี้ก็ มันมันก็พอไปได้เนาะลื่นอย่างงี้นะ
ครับมันลื่น
นะ
กลัว
พอมัน แต่ห้องน้ำอาจจะไม่พอแน่นอน <laughs> ตามมีตามเกิด
มัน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 ไม่พอหรอกครับผมไม่พอถ้า
อันเดียว แต่ว่าต้องช่วยเหลือตัวเอง
ครับกับช่วยเหลือตัวเองบ้างถ้าพี่น้องถูกกันเยอะๆ
ครับ
ก็มาสร้างขึ้นให้อีกได้จะ
ครับ
สร้างสร้างให้ได้ครับ
ถ้าเจ็ดงวดเนี่ยถ้า เอฟ ซี ถูกก็อามาทำเองเลยก็ได้เนาะ
ครับถ้าจะบริจาคก็บริจาคกับนามเจ้าของของเขา
อืม
บริจาคที่ไหนก็เขาสร้างน้ำห้องน้ำห้องอะไร
เออ ให้บริจาคกับอ่าตายาเลยบอนะ
ครับตยาครับ
อืมโดยตรงเลยก็ได้เนาะอืมครับ
อืมกับตยาโดยตรงเลยครับผม
พอแอดก็ไม่ไม่ได้รับในส่วนของที่นี่นะครับได้
ครับครับ
ได้ เออได้แต่บอกให้ ให้เจ้าของอะไรอย่างนี้นะครับ เราเป็น YouTube สะพานบุญก็จริงแต่เราก็ไม่จะไม่รับนะครับ เพราะว่ารับแล้วก็อาจจะสับสนนะครับว่านะครับ พอตอนนี้ตอนนี้ก็บัญชีทางไอ้ที่เขาทำก็น่าจะปิดไปแล้วเนาะ
ปิดแล้วครับเปิด
ปิดปิดแล้วถ้า
ปิดปิดแล้วครับปิดนานแล้ว
อืม ถ้าใคร มีช่องไหนรับบริจาคก็อย่า คืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบริจาคไปนะครับ เพราะว่าทางนี้ปิดแล้ว
ปิดแล้วกับบัญชี
นะครับ กลัวจะเป็นบริจาคเข้ากระเป๋าเจ้าของอะนะ
ครับ
นะครับ เอฟ ซี เขา ขอให้ฟังอ่าลุงนิรนามด้วยนะครับลุงนิรนามก็อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ประจำเป็นเจ้าเขาเรียกว่าเป็นลูกหลานที่นี่ด้วยนะ
เป็นลูกหลาน
ลูกหลานของตายาด้วยเนาะเป็นเป็นพี่น้องกันนะเนาะ
อยู่นี่ครับ ของเป็นพี่น้องกันผมส่วนผมเป็นลุง
ครับ เป็นลุง
ครับส่วนตายาเป็นเป็นน้า
อืม เป็นน้านะครับ ก็ตรงนี้ยังไม่มีการบริจาคนะครับเนาะก็
ไม่มีครับไม่มี
ยังไม่มีตอนนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ที่คือไม่ใช่ละเงินร้อยสองร้อย ที่ เอฟ ซี ฝากมามันทำบริจาคไปแล้วหายมันน่ามันน่าสงสาร เอฟ ซี เนาะ
ครับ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 
อ่าไปไม่ถึงเขาเรียกว่าไปไม่ถึงไม่ถึงตาเซ
ไม่ถึงที่
ตาจัน
ที่
ไม่ถึงที่ อ่าแต่ถ้าเป็นบริจาคส่วนตัวเป็นค่าน้ำมันรถของเอสอ่าแอดมินที่เป็นช่องอ่าก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นแล้วแต่ เอฟ ซี เด้อ นะครับอ่ะก็ย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะลุงเนาะเราก็คุยกันแบบง่ายๆสบายๆ
เอา ห้าศูนย์ครับห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
ห้าศูนย์เก้าศูนย์นี่ตาเซมาบอก ห้าศูนย์เก้าศูนย์บอกในความฝัน เลยนะครับ
ก็ไปแนะนำ
นะ ให้
แนะนำให้บอก
อ๋อ
ผมบอก
คือแนะนำใครมาก็บอกว่าเลขนี้ออก
ครับผม
ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์ อืมบอกบอกใครหลายคนนะครับเนี่ย
โอ้ผมบอกหลายแล้วครับ
หลายช่องก็บอก
หลายช่องแล้วหลายช่องแล้ว
อืมก็ถือว่าช่องขุมทรัพย์พญานาคมา แล้วมีหลังๆได้ฝันมีมีไม่เพิ่มมาไหม
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ไม่เพิ่มไม่อะไร
ไม่เพิ่มไม่อะไรเลย
ไม่ไม่ไม่
อืม ครับเนาะก็ต้องขอบคุณลุงนิรนามเด้อนะครับเนาะ
ถ้าถ้าถ้าใครอยากถ้าใครอยากดูก็ของตายานี่แกจะปล่อยวันที่สิบสองติดตามของตายาด้วย
ครับผม ตายาปล่อยวันที่สิบสอง
ครับ
นะครับตายาปล่อยวันที่สิบ ตายาก็แอบแอบปล่อยบ้างเล็กนิดๆหน่อยๆแต่ยังไม่หมด
ครับครับครับ ยังไม่หมดแล้วครับยังไม่หมด
ยังไม่หมดนะ
ยังปล่อยของแกเรื่อยๆ ถ้าถ้าไม่ปล่อยก็ไม่ได้ญาติญาติพี่น้องก็ถาม
ครับ แล้วมีอะไรจะฝากไหม ลุงนินามมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี คนที่ดูไปทั่วโลก
ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับผมพี่น้องแล้วก็วันที่สิบสองถ้าใครอยากมาก็มา
มาได้
มาได้ครับมาได้มาขึ้นศาลใหม่ด้วยกัน
ก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันกันแล้วกันเนาะอืมช่อง
อืม ครับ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 
YouTube ใครมาก็มาได้เลยนะครับ
ครับผมครับ
ไม่ได้ว่าเลือกที่รักมากที่ชังมาได้ทุกคนมามีสิทธิ์มาได้
มาเลย
นะครับ
ไม่รังเกียจก็ไม่รังเกียจ
ครับ แล้วก็จะมีการทำบุญด้วยเนาะนิมนต์พระมากี่รูปนะ
ครับครับ ห้าห้าลูก
ห้ารูปนะครับ
ครับพอดีเขาเปลี่ยนใจใหม่ว่าจะเอาห้า
อืมเอาห้าก็ได้
น้องน้องคุยกันกับน้องเมื่อคืน
ครับ เพราะว่าเป็นทั้งอ่าอาวมงคลแล้วก็เป็นทั้งงานมงคลในอยู่ในที่เดียวกันเลยสองสองอย่างเนาะ อืมก็ดีนะ ครับอ่ะ มั่นใจเก้าศูนย์ห้าศูนย์